สวัสดีครับพี่น้องครับ นายต๊ะกับผม กลับมาเจอกับผมอีกแล้วสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมเว้าถึงหาข้อดีของปืนลูกกรดไปแล้วเป็นการอวยแบบใส่แตกไปเลยนั่นก็คือข้อดีนะครับผู้ใดยังบ่เบิ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปเบิ่งก็ได้ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมสิมาเฮ็ด หาข้อเสียบัดทีนี้ มีดีมันก็ต้องมีเสียครับ บ่แม่นว่าสิดีอย่างเดียวดีไปซะทุกอย่างเลยก็เป็นไปบ่ได้ครับบ่มีอิหยังในโลกนี้เป็นจังซั่น อ่ะมาเบิ่งข้อแรกครับข้อหนึ่งครับข้อเสียของปืนลูกกรดสำหรับผมนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ผมว่าอำนาจการหยุดยั้งมันน้อยครับ อำนาจการหยุดยั้งก็คือสมมุติว่าเฮายิงอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ยิงปึ๊บแล้วมันบ่อยู่กับหม่อง นะครับมันยิงเรามันสามารถ ไปทางอื่นก็ได้ไป ล้มทางอื่นหรือว่าไปอิหยังทางอื่นจังซี่นะ ยกตัวอย่างเช่น มีโจรเข้าบ้านเฮา โจรเข้าบ้านเฮาโจรถือลูกซองไทยประดิษฐ์เบอร์สิบสองมาเฮาถือปืนลูกกรด ยืนประจันหน้ากันจังซี่ ถึงเฮามีโอกาสได้ยิงก่อน จังหวะนั้น จังหวะฝ่าวๆจังซั่นนะ ปับปับปับยกขึ้นยิงโลดนี่ จังใดมันก็บ่อยู่กับหม่องครับพี่น้อง คันยิงถือโตถือหยังจังใดก็บ่อยู่จังใดมันก็มีโอกาสสวนเฮาได้อยู่แล้ว นะครับ นี่คืออำนาจการหยุดยั้ง มันน้อยเนื่องจากว่าหัวกระสุนมันน้อยแรงปะทะมันเลยน้อยนะครับ ต้องยิงให้ถูกจุดนะครับมันถึงสิอยู่ นี่คือข้อหนึ่งครับอำนาจการหยุดยั้งน้อยข้อสอง แบบที่บอกไปเมื่อกี้แล้วครับต้องยิงให้ถูกจุด นะครับ ต้องยิงให้ถูกจุดนะครับมันถึงสิอยู่การที่เฮาสิยิงให้ถูกจุดมันก็มีอยู่สองปัจจัยครับ ปัจจัยแรกก็คือเป้ามันต้องนิ่ง ปัจจัยที่สองคนยิงต้องนิ่ง ครับ มันมีอยู่สองปัจจัยถ้าเป้าขยับ หรือว่าคนยิงขยับนั่นก็เฮ็ดให้ วิถีกระสุนมันเคลื่อนมันคลาดเคลื่อนได้นะครับ นี่คือข้อสองครับ ข้อสาม ท่าในการยิงครับพี่น้องอันนี้ผมขอยกตัวอย่างมาเป็นท่าในการยิง เป็นอย่างผมถึงเว้าถึงท่าในการยิงสมมุติเฮายิงเนาะ เฮาเอาปืนขึ้นประทับบาจังสิพี่น้องสังเกตเบิ่งปลายปืนเด้อถ้าเฮายิงไกลๆแม่นผมสินิ่งปานใดก็สร้าง มือสินิ่งปานใดก็สร้าง เห็นบ่ ปลายมันก็ขยับคือเก่าครับพี่น้อง มันเฮ็ดให้เฮายิงปืนได้บ่ค่อยแม่นนะครับนี่คือ ผมตีเป็นข้อเสียนะครับ บ่ว่าผู้ใดมือนิ่งปานใดแม่นจับขึ้นมา มันจับขึ้นมาเล็งนี่จับปืนขึ้นมาเล็งนี่จังใดก็ต้องเคลื่อนครับจังใดก็ต้องสั่นมันมันบ่นิ่งเป๊ะๆคือจังเฮา พาดยิงหรือว่าใส่ขาซ้ายครับ นี่เป็นข้อเสียการที่ยิงให้มันนิ่งให้มัน เล็งให้มันได้นะครับมันก็ต้องมีแนวพาดมีต้นไม้พาพาด มีแนวมาจับประกบใส่หรือว่ามีขา มีขาซ้ายมาใส่อย่างสิมันค่อยสินิ่งนะครับมันค่อยสิยิงได้ ตรงจุดนะครับกลุ่มมันค่อยสิเสถียรกว่ากัน ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่นี่ ผมขอเว้ารวมๆกันละกัน พี่น้องสังเกตบ่ครับว่า ถ้า คนบ่เคยยิงปืนคนบ่เคยเล่นปืนบ่เคย จับเลยนะครับ พี่น้องลองยืนให้เขาเบิ่งเด้อ ยองลองเอาปืนยืนให้เขาเล็งเบิ่งเด้อ เพิ่นจับปึ๊บเพิ่นก็สิเอาตามาไว้ใกล้ๆนี่แหละเพิ่นก็สิเอาตามาจี้อยู่จังซี่ล่ะมันก็สิเห็นแต่ขนตาเจ้าของครับ <laughs> ยิงยังไงมันก็ยิงบ่ถือดอกบ่ซั่นมันก็สิหาจุดโฟกัสหาบางอย่างเป็นกบกินเดือนเป็นมัวๆลางๆจังซั่นล่ะครับมันบ่มีทางสิจับขึ้นมาปั๊บได้ระดับปึ๊บยิงเลยนะครับ อันนี้มัน เล็งค่อนข้างยากนิดนึงครับ ถึงจะเป็นศูนย์เปิดก็ตาม ศูนย์เปิดนี่เทียสิเฮ็ดให้มันตรงตรงกลางขึ้นลงซ้ายขวาเฮ็ดให้มันนิ่งเพราะว่าศูนย์ มันน้อย เป็นศูนย์ดาบมันน้อย นะครับเทียมันสิเล็งให้ ตรงได้แห้งแม่นนี่ศูนย์หลัง แห้งน้อยครับเป็นร่องน้อยๆเทียเฮาสิยิงเทียเฮาสิเฮ็ดให้มันตรงร่องได้ มันค่อนข้างยากเติบอยู่ดอกพี่น้องอันนี้ผมขอยกยกมาเป็นข้อเสียอีกเนาะ เป็นข้อที่สี่ นะครับ ข้อที่ห้าพี่น้อง อันนี้ผมเห็นมาคอมเมนต์มาหลายคนแล้ว นะครับ คอมเมนต์มาหลายคนว่า บ้านผมมันขอปสามบ่ได้เด้ครับจุดสองสอง ผมก็มันแม่นบ่ผมก็เลยไปถามหมู่เบิ่ง มันก็มีอีกโอ้ยคนคนคอมเมนต์ว่าขอปสามบ่ได้นี่หลายครับ ผมก็เลยผมก็ได้ถามเขาไปว่า มันบ่แม่นเป็นนำนายอำเภอบ่เป็นนำนายทะเบียนบ่หรือว่าเป็นนำประวัติเจ้าบ่เป็นนำการเงินเจ้าบ่ ทุกอย่างผ่านเบิดดีเบิด เพิ่นห้ามอยู่อย่างเดียวห้ามขอปืนลูกกรดอยู่สองสองครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เขตอุทยานเขาย่านเอาไปล่าเออ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีนะครับเหตุผลที่ดี ผมก็เลยถามไปถามมามันแม่นอีหลีครับ ข้อเสียข้อที่ห้านี่อันนี้ลำบากสุดแล้วพี่น้อง ขอใบปสามบ่ได้เพราะว่าเขตอยู่ในบ้านทุยเขตอยู่ในบ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ในเขตอุทยานนะครับ หมู่บ้านเฮาหรือว่าอำเภอเฮาอยู่ในไกลๆเขตอุทยาน นายทะเบียนนายเพิ่นก็ย่านเอาไปล่าเอาไปหยัง นะครับเพิ่นก็เลยบ่ออกปสามให้อันนี้ เป็นข้อเสียอย่างยิ่งเลยครับวิธีแก้ง่ายๆพี่น้องย้ายทะเบียนบ้านเข้ากรุงเทพ <laughs> หาหม่องลงจักหกเดือนอยู่ในกรุงเทพจักหกเดือนแล้วค่อยขอ นะครับได้แท้ๆบ่ต้องเสียค่าน้ำชาน้ำร้อนอิหยังดอกหกบาท ลองเบิ่งครับ อ่ะ หาขอผ่านไปนะครับพี่น้องเป็นไงครับข้อเสียแถมให้ขอหนึ่งข้อหก อันนี้บ่ต้องตีร่วมก็ได้ครับ บ่มีเงินซื้อ <laughs> อยากได้อยู่แต่บ่มีเงินซื้อข้อหก <laughs> ขอเมียบ่ได้อันนี้เห็นคอมเมนต์มาหลายกันพี่น้องครับ <laughs> อันนี้มันบ่แม่นข้อเสียเด้อพี่น้องครับอันนี้มันเป็นปัญหาชีวิต โอ้ยเจอคือกันเบิดผมก็เจอ เทียสิขอได้โอ้ยยากเติบครับพี่น้องยากก็ขอปสามก็ขอเมียสื่อนี่นะครับ <laughs> เนาะ คำๆไปครับพี่น้อง หาคอนะครับหลักๆมีหาคออันนี้นะครับ พี่น้องครับคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปขอเมียให้ได้เด้อเจ้า